หลังจบออกมาทุกคนฟันฝ่าเรื่องราวมากมาย ก่อนจบออกไปครูบอกไว้ให้เป็นคนดี หลายคนเรียนต่อ พ่อแม่ส่งไปเรียนอย่างดี บางคนออกสู้ชีวี ไปตามวิถีชาวนา หลายคนชะตานำพาทำงานไกลบ้าน ไปเป็นลูกจ้างแรงงาน สร้างฝันด้วยความมั่นคง บางคนเรียนต่อสอบได้ครูหมอ ตำรวจภารโรง บางคนสร้างเจตจำนง ไปเป็นพ่อค้าแม่ขาย บางคนรายได้ไม่ค่อยที่จะมั่งมี บวชเรียนศึกษาบาลี ตามรอยพระพุทธองค์ บางคนติดยาสร้างปัญหาผิดกฎคดโกง บางคนบารมีสูงส่งสร้างความมั่นคงเส้นทางการเมือง เศรษฐกิจฝืดเคือง ศิษย์เก่าพวกเราสู้ได้ จำคำสอนที่ครูบอกไว้ มัดใส่ใจในความรุ่งเรือง ครบรอบทุกปีสร้างศิษย์เป็นคนดีได้อย่างต่อเนื่อง คนพูดทั่วบ้านทั่วเมือง รุ่งเรืองวิชาการเรียน ขยันหมั่นเพียร ครูได้เขียนไว้จนขึ้นใจ อบรมบ่มสอนวินัย เมื่อเติบใหญ่จำไว้เป็นบทเรียน มาถึงวันนี้ลูกศิษย์ได้ดี จากการอ่านเขียน ขอบคุณที่เป็นบทเรียนสอนพากเพียรให้เป็นคนดี เศรษฐกิจฝืดเคือง ศิษย์เก่าพวกเราสู้ได้ จำคำสอนที่ครูบอกไว้ มัดใส่ใจในความรุ่งเรือง ครบรอบทุกปีสร้างศิษย์เป็นคนดีได้อย่างต่อเนื่อง คนพูดทั่วบ้านทั่วเมือง รุ่งเรืองวิชาการเรียน ขยันหมั่นเพียร ครูได้เขียนไว้จนขึ้นใจ อบรมบ่มสอนวินัย เมื่อเติบใหญ่จำไว้เป็นบทเรียน มาถึงวันนี้ลูกศิษย์ได้ดีจากการอ่านเขียน ขอบคุณที่เป็นบทเรียนสอน พากเพียรให้เป็นคนดี ยืนหยัดได้ทุกวันนี้ เพราะมีโรงเรียนบ้านเรา
<laughs>